บอสหนิงไม่แน่ใจว่าสถานทูตไทยในแต่ละประเทศเป็นยังไง แต่ที่ประเทศสเปนเป็นแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เอฟ ซี เลยนะคะไหว้สาเลยนะคะไหว้สาทุกคนเลยนะคะมื้อนี้กะ บอสหนิงกะมีเรื่องเล่าดีๆ ที่อยากจะแบ่งปันให้ฟังนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่บอสหนิงรู้สึกว่าประทับใจ กะเป็นสิ่งที่อยากจะ เอ่อขอบคุณแล้วก็อยากจะให้ทุกคนรับรู้เลยนะคะว่า คนไทยที่อยู่ในต่างแดนเนี่ยนะคะ บอสหนิงเชื่อว่าหลายๆคนก็สิมีความรู้สึกแบบ โหยหาในภาษาไทยโหยหาอาหารไทยแล้วก็โหยหาในเรื่องของความเป็นไทยก็คือไม่ว่าเราจะเดินทางไปประเทศอะไรก็แล้วแต่เวลาที่เรารอการต่อต่อเครื่องอะเนาะหรือว่าการที่เขาเอ่นว่ามีการ transfer นะคะรอเปลี่ยนเครื่องเนี่ยเวลาเขาเจอคนไทยนำกันเขาก็สิอยากแบบ ทักทายหรือว่ายิ้มตอบแบบอาจจะไม่ได้พูดอะไรแต่ก็คือยิ้มนะคะยิ้มแล้วก็เออนะเอออะไรประมาณเนี่ยนะคะแต่บางคนเพิ่นก็ดีอัธยาศัยดีบางคนก็ แต่ส่วนมากนะคะส่วนมากก็ยิ้มตอบแล้วก็มีการทักทายพูดคุยกันแล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ เอ่อที่เนี่ย บอสหนิงอยากจะ ทำดีเราก็ต้องชื่นชมนะคะสถานทูตไทยในสเปนเนี่ยคือบอสหนิงต้องยอมรับเลยนะคะทุกคนว่า ท่านทำหน้าที่ได้แบบสมเกียรติมากๆท่านทำหน้าที่ได้ดีมากๆแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนนะคะที่อยู่ในสถานทูตไทยในสเปนนะคะบอสหนิงยอมรับเลยนะคะ บ่ว่าสิเป็นการนัดคิวนะคะไม่ว่าเราจะขอความช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่ใดๆก็แล้วแต่นะคะเวลาที่คุณโทรไปเนี่ยนะคะคุณคุณจะไม่ต้องรอนานแล้วเวลาที่คุณส่งอีเมลไปขอนัดคิว ทำเรื่องเอกสารอะไรต่างๆที่มันสำคัญสำคัญเนี่ยคุณสิบ่ได้รอโดนเลยนะคะเพิ่นจะซอยเหลือเพิ่นจะ support แล้วเวลาที่ไปถึงท่านก็จะให้ความอบอุ่นเป็นกันเองเราไม่รู้อะไรท่านก็จะค่อยๆบอกค่อยให้คำแนะนำจะไม่มีการแบบ เอ่อดูถูกนะคะโดยสายตาว่าเอ๊ะทำไมแค่นี้คุณไม่รู้เหรออะไรแบบนี้คือจะบ่มีเลยนะคะซึ่งเฮ็ดให้บอสรู้สึกภูมิใจนะคะเพราะว่าคุณต้องเข้าใจว่าสถานทูตไทยเอกอัครราชทูตเนี่ยนะคะ สถานทูตไทยเนี่ยเปรียบเปรียบเสมือน วัฒนธรรมเปรียบเสมือน ตัวแทนของวัฒนธรรมนะคะของประเทศไทยเราเลยยิ่งถ้าเพิ่นแบบ แบบทำหน้าที่ได้อย่างงดงามแบบนี้นั่นก็หมายความว่าเฮาน่ะต้องภูมิใจนะคะต้องภูมิใจเนาะอันนี้ก็มาชื่นชมให้ฟังนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะก็เข้าไปใส่หรือว่าเข้าไปอ่านนะคะข่าวสารเนื้อหาสาระต่างๆความรู้ต่างๆที่มีอยู่ในเว็บไซต์ของ เอ่อสถานทูตไทยในสเปนนะคะเนาะหรือว่าสถานทูตไทยในณเออนะคะ ประเทศนั้นๆที่คุณอยู่บอสซิงเชื่อว่าจะได้ความรู้หลากหลายมาก แม้กระทั่งในเรื่องของ connection นะคะในการติดต่อในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่คุณสามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้นะคะจากสถานทูตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมอะไรต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการ จัดบูธนะคะในการโชว์ในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ไทยสินค้าไทยเนี่ยก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากสถานทูตได้นะคะ ซึ่งเพิ่นแบบ มีหน้าที่ที่จะคอย support คนไทยในตรงนี้อยู่แล้ว หรือแม้แต่กระทั่งใครก็แล้วแต่ที่เดือดร้อนอะไรก็แล้วแต่นะคะ โดนทำร้ายโดนเอารัดเอาเปรียบหรือว่าในกรณีที่เฮาแบบแจ้งความเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจนะคะของประเทศนั้นๆ แล้วเพิ่นก็ เฮาบ่ได้รับความเป็นธรรมอีหยังมากมายเฮาก็ต้องนั่นแหละค่ะสามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้จากสถานทูตนะคะ อันนี้ก็บอสซิงก็มาบอกสู่ฟังนะคะว่าเพิ่นทำหน้าที่ได้ดีมากๆ แล้วก็บอสซิงก็อยาก ชื่นชมนะคะ ในฐานะที่เป็นคนไทยนำกันรู้สึกภูมิใจนะคะ รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกภูมิใจคนไทยในต่างแดนทุกคนนะคะ แล้วก็สิ่งที่บอสซิงอยากจะฝากทิ้งท้ายไว้นะคะ ไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไร ไม่ว่าเราจะทำงานอะไร ไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตในรูปแบบไหน ขอให้จงจำไว้เสมอว่าเราเปรียบเสมือนทูตวัฒนธรรมไทยนะคะ ให้เฮาคิดเสมอว่า พาสปอร์ตไทยเนี่ย แปะหน้าผากเฮาอยู่นะคะ คิดดีทำดีนะคะ เพราะว่าเฮาเฮาจะต้องรักษาภาพลักษณ์ ของประเทศไทยเฮาไว้ แล้วก็จงภูมิใจนะคะที่เราได้ถือพาสปอร์ตไทย อันนี้สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ จากใจผู้หญิงไทยในต่างแดนด้วยกันค่ะ